ดูครับ กินไม่เกรงใจเจ้าของเลย คิเมโจได เออพอได้ยินเสียงเงียบเลย นิ่งเลย ตัวใหญ่มากๆครับ ตัวใหญ่มากๆ น่าจะเท่านิ้วโป้มือได้มั้งนี่ ครับ เป็นหนอน กินมะเขือครับ มะเขืออินทรีย์ครับ มะเขืออินทรีย์ ปลูกเอาไว้หน้าบ้าน เอาไว้กินกับมาม่า กินกับน้ำพริกครับ อ่า วันนี้ใบหายไปเยอะเลย ก็เลยมาดู อ้าว มีแขกมาเยือน มีหลายตัวครับ มีหลายตัว แต่ก็ไม่ว่ากันครับ แบ่งๆกันกิน ก็อยากจะดูเหมือนกันครับว่า ไอ้หนอนยักษ์อย่างเงี้ย เวลาเขา กลายเป็นผีเสื้อนะ เขาจะเป็นผีเสื้ออะไรครับ ตัวใหญ่มากๆ อ้าว มีตาด้วย ตาใสแป๊วเลย เห็นไหมครับ ตาใสแป๊วเลย กล้องนี้ก็ชัดได้ใจจริงๆครับ ตาใสแป๊วเลย ดูใกล้ๆดิครับ มาดูใกล้ๆที่เป็นยังไง อื้อหือ ดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆสิ อื้อหือ อ่า ดูครับ อืม กินแบบไม่เกรงอกเกรงใจเราเลย ก็ไม่เป็นไร อยากจะดูครับว่า ลอกคราบเป็นผีเสื้อ เขาจะเป็นผีเสื้ออะไรแบบไหน ครับ ดูผิวหนังครับ ดูใกล้ๆ โอ้โห กลมกลืนกับต้นมะเขือเลย ดูสิครับว่ามีกี่ตัวครับ เราจะไปดูกันว่ามีกี่ตัว ต้นนี้แน่นอนนะครับ เจอสองตัว เจอสองตัว เป็นมะเขืออินทรีย์ครับ ปลูกเอาไว้ หน้ากระท่อม มะละกอเอาไว้กิน อันนี้กินซะเรียบเลย นะ จำเลยอยู่ที่ไหนต้นนี้ จำเลยอยู่ไหนต้นนี้ไม่เห็น อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว อันนี้กินแหม พี่แกขนาดก้านก็ยังไม่ให้เหลือเลยนะ นี่ครับ กินมะเขือ กินลูก กินทั้งก้านเลยตัวนี้ ดูไหมครับ ดูดิครับ กิน อ่า กินไป ไม่ว่ากัน ดูเขากอดแน่นเลย <laughs> มือเขาเกาะแน่นเลย ใหญ่ครับ ใหญ่ เดี๋ยวจะมาดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า เขากลายเป็นอะไรครับ ไม่ทำร้ายเขา ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันครับ เป็นเพื่อนกัน มีอะไรก็แบ่งปันกัน มีอีกไหมเอ่ย ปลูกมะเขือไว้สามต้น กินมาหลายรุ่นแล้วครับ กินมาหลายรุ่นแล้ว ก็แบ่งๆเขากินครับ แบ่งๆเขากิน อันนี้ก็น่าจะมีครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะคอยเฝ้าสังเกตเจ้าสามตัวนี้ ครับ ก็ถือว่ามะเขือสามต้นรุ่นนี้ แบ่งให้พี่หนอนแกครับ คีเมโจได <laughs> คีเมโจได เอาไว้กิน ครับ แล้วก็ดูสังเกต อ่า เห็นไหมครับ ตรงไหนก็มีแมลงวันครับ เป็นแมลงวันลายครับ Black Shoulder Fly ครับ ที่คอกที่สวนมีค่อนข้างเยอะครับ ระบบนิเวศค่อนข้างสมบูรณ์ จะเป็นแมลงวันที่คอยควบคุมแมลงนิสัยไม่ดีครับ แมลงวันบ้าน แมลงวันหัวเขียว แมลงหวี่ ถ้าเรามีแมลงวันลายแบบนี้เยอะๆ ระบบนิเวศภายในบ้านเราจะดีครับ ระบบนิเวศจะดี ถือว่าเป็นแมลงวันทหารเสือดำที่อยู่ในคอกของเรา สามารถที่ทำอาหารล่อธรรมชาติได้ครับ ที่คอกค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะเยอะ อ้าวครับ ก็เดี๋ยวยังไงคืบหน้ายังไงจะมาเล่าสู่ฟังครับ คีเมโจได